เปิดจอง เหรียญหล่อพุทธศิลป์ประกอบสองชิ้น รุ่นเงินไหลมา หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตร ราคาจองลังละ สองหมื่น บาท สนใจยกลังเราลดให้ เหลือลังละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจจอง มัดจำก่อนลังละ หกพัน บาท หนึ่งลัง ห้าสิบ องค์ สร้าง แปดสิบ ลัง ห้าสิบ รายการในลังไม่ซ้ำ การันตีในลัง เหรียญเงินลงยาราชาวดี เหรียญเงินซาตินเครื่องทรงทอง นวะสามรายการ มาสเตอร์พีซลงยาเต็มระบบ เนื้อบูทรงเงิน เนื้อบูทรงทอง เนื้อบูทรงนาค สาม เค สอง เค ฝังพลอยเยอะมาก แถมยกลัง ปั้นย่อหลวงพ่อแบบนูนสูงใส่กรอบตั้งโต๊ะ ลุ้นเพ้นเหมือนจริงเก้าองค์ ฝากทุกคนกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เราจะมีพระใหม่มาเปิดจองให้ทุกท่านได้รับชมบ่อยๆ ยุคสมัยนี้มีแต่พระเครื่องรายการสวยๆ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ